ครับตรงนี้เราอยู่บริเวณ ซุ้มข้างเขื่อนแม่กลองนะครับ ฮะเนี่ยฮะจะเห็นตัวเขื่อนแม่กลองที่บรรยากาศ บริเวณใต้เขื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะฮะ นะ เราจะไปดูกันนะครับว่า เขื่อนแม่กลองจะเป็นยังไง เราไปมาเขื่อนเจ้าพระยาก็ไปแล้วนะฮะเขื่อนอื่นๆก็หลายเขื่อนนี่เรามาดูเขื่อนแม่กลองนี่เป็นต้นแม่น้ำแม่กลอง นะฮะซึ่งเป็นเขื่อนกั้น อ่าระหว่างแม่น้ำแคว ใช่ไหมครับแม่น้ำแควน้อยใช่ไหมใช่เปล่าแควน้อยหรือแควใหญ่ไม่แน่ใจ นะฮะข้อข้อมูลไม่แน่แล้วตรงนี้ นะครับแต่เพราะเป็นแม่น้ำแคว แล้วก็เขาเจอเขื่อนตรงนี้ด้านใต้เขื่อนก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลอง นะเขื่อนนี้เขาเลยเรียกว่าเขื่อนแม่กลองโอ้ น้ำแรงมาก แล้วก็มี ชาวประมงน้ำจืดเดี๋ยวเขาหาปลาโอ้ยปลาตัวใหญ่ นะครับ เขาต้องแห่ได้ปลาตัวใหญ่ แล้วนี่คือวิถีชีวิต นะวิถีชีวิตของ เอ่อผู้คนในบริเวณใกล้ๆเขื่อนนะครับ เนี่ยเขาทอดแหหน้าเขื่อนเลย น่นนั่นนั่นตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะ ทอดอีกไหม อ่ะไม่ทอดแล้วกลับบ้านแล้ว อ่ากลับกลับบ้านพอดีนะครับนี่คือบริเวณเขื่อนด้านนู้นจะเป็น เดิมสมัยก่อนที่มีเรือ มีเรือวิ่งผ่านแม่น้ำแม่กลองขึ้นไปแม่น้ำแควเนี่ยเขาจะด้านนู้นจะเป็นช่องสำหรับปล่อยเรือนะครับสำหรับถ่ายเรือหน้าเขื่อนกับท้ายเขื่อน แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีเรือวิ่งแล้ว นะฮะ นี่ครับบริเวณหน้าเขื่อนเราไปดูกันว่าที่ตัวบริเวณเขื่อนจะเป็นยังไง นะครับ เดินไปดูกัน กี่ช่องเนี่ยกี่ช่องประตูระบายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดช่องนะครับ แปดช่องประตูนะครับ โอ้ยน้ำแรงมากนี่ถ้าใครตกลงไปนี่ โหอันตรายอย่างนี้ถึงแม้ว่ายน้ำแข็งก็เหอะ เพราะว่าน้ำมันม้วน เฮ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว อ่าเราเดินออกจากนี้ก่อนนะครับติดต้นไม้ อ่าติดต้นมะขามเทศเอาแล้วนะครับเราดูใกล้ๆนะครับ เราดูใกล้ๆ เพราะว่าคนที่ ที่กลัวความสูงอ่ะ วิววิววิวง่ายเวลาเจอที่สูงๆแล้วมันวิววิวอ่ะเขาไม่ให้เข้ามาใกล้จนเกินไปนัก เฮ้ยเราก็กลัวความสูงเหมือนกันเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้ นี่ นี่ครับที่เขาเรียกว่าทะเลคลั่ง อันนี้คือน้ำท้ายเขื่อนมันคลั่งดูดิ โอ้โห นี่ครับ นี่คือกระแสน้ำที่ยิ่งกว่าที่เขาเรียกว่าเชี่ยวกรากอีกนะครับยิ่งกว่าเชี่ยวกรากนะครับคลั่งมากเลยกระแสน้ำคลั่ง นะฮะแล้วก็ดูน้ำท้ายเขื่อนไปนู่นแม่กลองนะครับนี่ต้นกำเนิดแม่กลองเราจะมาดูกัน ขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปดูที่หน้าเขื่อน นะ นะครับไหนๆ เรามาถึงนี่แล้วเราจะพาไปดูไอ้ความหวาดเสียว มันเสียวมากเลยเฮ้ย ครับนะครับเราขึ้นบนสันเขื่อนนะครับก็เป็นก็จะเป็นถนน นะถนนที่ ใช้สัญจรเดินทางระหว่างท่าม่วงไปวัดถ้ำเสือนะครับจะไปด้านนี้ เราจะไปดูหน้าเขื่อนกันนะครับ เราจะไปดูหน้าเขื่อนกัน ฮะ นี่ครับนี่คือบริเวณด้านหน้าเขื่อนเดี๋ยวจะพาไปดู ทางขึ้นเนี่ยให้ขึ้นเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ก็คงขึ้นไม่ได้ นี่ครับนี่คือบริเวณหน้าเขื่อน หน้าเขื่อนนี่จะเป็นแม่น้ำ แคว นะครับน่าจะเป็นแม่น้ำแคว ใช่ไหมเอ่ย ไม่มีป้ายบอกซะด้วย อันนี้ก็จะเป็น ที่เราตรงเขื่อนเนี่ยมีเขื่อนเล็กด้านข้างเพื่อส่งน้ำไปเลี้ยงท่าม่วงนะครับ ไปเลี้ยงอำเภอท่าม่วงเป็นน้ำปล่อยออกไปด้านนี้ด้านขวามือนี่ด้านทิศตะวันออกนะครับส่วนด้านเหนือนี่ก็เป็นแม่น้ำแควนะครับ จากแม่น้ำแควนี่คือด้านบริเวณเหนือเขื่อนน้ำเต็มปริบเลย นะน้ำเต็มประตูระบายปริบเลยนะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณ หน้าเขื่อน โอ้ น้ำเยอะมากเลยไม่เหมือนเจ้าพระยาเลยเจ้าพระยาที่เราเคยไปมาในช่วงนี้น้ำแห้ง แต่นี่ โอ้น้ำเต็มเลยเราไปดู ด้านที่เป็นคลองระบาย คลองระบายก็คือปล่อยน้ำล้น นะครับปล่อยน้ำล้นหน้าเขื่อนให้ไปเป็นคลองชลประทานหล่อเลี้ยง เกษตรกรในเขตท่าม่วงนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ก็น้ำคลั่ง โอ้ยมีท่อนไม้ โหมีท่อนไม้ใหญ่ๆน้ำมันจะม้วนเอาโอ้โหรองเท้าเต็มเลย ท่อนมงท่อนไม้อะไรม้วนเข้ามาเนี่ยฮะโอ้ยถ้าคนตกลงไปเนี่ยอย่าให้บอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ช่องที่สองไม่มีอะไรต่างกันเลย แบบเดียวกันเลย ช่องที่สามยาย มีญาติตัวใหญ่ โอ้โหลายสวยซะด้วย แหมมานอนชิวเลยนะเพื่อน นั่น นอนชิวเลยนะ ช่องที่สี่ โอ้โหเหมือนกันเลย โอ้ทะเลว่าที่เขาเรียกว่าทะเลคลั่งไง ยังสู้อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ สู้น้ำหลังเขื่อนไม่ได้เลยคลั่งกว่ากันเยอะ โอ้โหหวัดเสียวหวัดเสียว ตรงนี้ก็ถึงได้ ทำราวลูกกรงไว้กันไม่ให้คนลงไปนะ อ๋อนอ ว่าไงล่ะเพื่อน มีความสุขเลยนะนอนชิลเลยนะ ชิลเลยนะ อ่ะไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะให้นอนไปเถอะ แล้วก็ เราจะพาเดินไปดูบริเวณหน้าเขื่อนสุด ด้านนี้ก็เป็นพื้นที่ของกรมชลประทานนะครับ นะเป็นเป็นป่าไม้รักษาสภาพดินตรงนี้เอาไว้ใช้รากต้นไม้เกาะดินไว้ เพื่อป้องกัน ดินมันไหล น้ำเซาะอะไรครับ นะนี่เรามาอยู่บริเวณหน้าเขื่อนนะแล้วก็ ฝั่งนู้นก็กว้างกันนะครับเนี่ยกว้างเป็นร้อยเมตรนะครับ น่าจะมากกว่าร้อยเมตรด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ย น่าจะมากกว่าร้อยเมตร ฮะน่าจะมากกว่าร้อยเมตรนะครับนี่คือบริเวณหน้าเขื่อนโอเคเดี๋ยวจะพาไปดู ตรงฝั่งนู้นของเขื่อนนี้เขื่อนแม่กลองนะมีป้ายตรงกลางนะครับ ทางขึ้น นะครับด้านนี้อ่าเมื่อกี้เราดูตรง ข้างประตูระบายตอนนี้เราให้มาดูโอ้โห นี่ขนาด ห่างจากประตูระบายยี่สิบกว่าเมตรสามสิบเมตรนะครับดูความคลั่งของกระแสน้ำ ถ้าใครตกลงไปถึงแม้จะตกด้านนี้ก็จริงห่างจากบานประตูเขื่อนน่ะไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรถ้าตกลงไปก็จะโดนกระแสน้ำเนี่ยม้วนเข้าหาบานประตู แล้วคราวนี้ครับมันก็จะม้วนลงข้างล่างอ่ะ ไม่มีทางที่จะโผล่ขึ้นมาได้เลยมันจะม้วนลงล่างตลอดโอ้โหอันตรายมากเลย ไม่ยืนข้างบนดีกว่ายืนข้างล่างดีกว่านะครับ เราเดินมาถึงช่องแรกแล้วนะครับโอ้โห เอ้ย ดูดิครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าโดดลงไปหรือหล่นลงไป โอ้โหมันสุดยอดอันตราย นะเพราะน้ำเนี่ยเขาออกมาเนี่ยเขาจะมีอาการม้วนตัวเนี่ยจะให้น้ำมันขึ้นมาเป็นนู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 นแล้วก็ม้วนลงข้างล่าง โอ้โห โน่นนะครับ ต้องตรงคอคอดตรงนู้นเลยห่างจากประตูระบาย ประมาณแปดสิบเมตรเนี่ย ถึงจะเป็นโซนที่น้ำไหลตรงไป ในคลองชลประทาน เนี่ยถ้าภายในในอ่าวก่อนที่จะไปถึงโค้งแล้วนะครับ ภายในโค้งเนี่ย น้ำมันจะม้วนตลอด โหอันตรายมาก ไปแล้วครับไปดูหน้าเขื่อนกัน เราจะพาไปดูเขื่อนฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห เรามาดูด้านหน้าเขื่อนจริงๆเลยนี่ ใกล้เขื่อนเลยนะครับนี่หน้าข้างประตูเลยนี่อยู่ใกล้ประตูเลยนี่ครับกรมชลประทานสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดดูดูครับโอ้โห ดูความแรงของกระแสน้ำ ดูครับดูความแรงครับ โหสุดยอด แม้แต่จระเข้ซึ่งชำนาญน้ำก็ไม่ไหวครับ ปลาที่ว่าเจ๋งๆเอาไว้น้ำเก่งๆไงยังไม่รอดนะครับไม่สามารถฝ่าออกมาได้นะครับ ไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำออกมาได้ดูครับดูครับ โอ้สุดยอดมากเลย นะเราจะเดินดูไปให้ถึงด้านโน้นนะครับ ครับพาชมแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียว นี่ครับ ป้าย เขื่อนแม่กลอง โอ้ยแรงมากเลยสองช่องแต่ละช่องแต่ละช่องความแรงของน้ำเท่ากันเลยนะครับพอๆกันเลย นี่คือบริเวณกลางเขื่อนนะครับตรงหน้าป้ายนะครับตรงหน้าป้ายไปเราจะไปดูฟากโน้นกัน โอ้ยอะไรที่น่าหวาดเสียวมากเลย แต่ขนาดมีราวลูกกรงกั้นนะครับยังเสียวแวบๆเลย เราจะมาถึงช่อง สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะมาถึงช่องสุดท้ายเราอยู่ตรงแกนกลางดีกว่า เราจะอยู่ตรงแกนกลาง แกนกลางของเสาเสาเขื่อนระหว่างช่องสุดท้าย กับช่องรองสุดท้าย ความแรงของน้ำเท่ากันนะครับแต่น้ำหน้าเขื่อนจะเต็มปริบเลย นะข้างบนก็ให้เป็นทางเดินสำหรับเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเดิน ขึ้นไปสำหรับ กดปุ่ม เพื่อที่จะเปิดประตูระบายนะครับ นี่ครับ โอ้นี่คือช่องสุดท้ายนะครับประตูระบายช่องสุดท้ายแล้วเราก็จะมาดู ช่องระบายเรือซึ่งสมัยก่อนได้มีเรือที่เดินทางจากแม่น้ำแม่กลองขึ้นไปเป็นที่แม่น้ำแคว เนี่ยฮะ น้ำกระแสนะนะระดับน้ำมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเรือที่มา จากจากแม่น้ำแควจะลงไปแม่กลองเขาก็จะปิดประตูนี้ก่อนแล้วก็เปิดน้ำให้น้ำข้างในเนี่ยนะครับเนี่ยน้ำข้างในในช่องเนี้ย ให้มันมีความสูงระดับเดียวกับน้ำ หน้าเขื่อนนะครับเสร็จแล้วก็เปิดประตูระบายนี้เปิดประตูระบายนี้ออกนะครับพอเปิดประตูระบายนี้ออกปั๊บ เรือก็จะเข้ามา เรือจากหน้าเขื่อนนะครับจากแม่น้ำแควนะก็จะเข้ามาในช่องนี้ให้เต็มพอเต็มเสร็จปั๊บพอเรือเข้ามาเต็มแล้วเขาจะปิดประตูนี้ นะปิดประตูนี้เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมาเปิดประตูนี้ นี่ครับ เปิดประตูนี้ครับนี่ เขาก็จะเปิดประตูนี้ นี่นะครับ นี่เลยเปิดประตูโน้นเลยนะครับประตูที่เห็นอยู่โน้นนะครับนะครับเปิดประตูโน้นพอเปิดแต่ว่าก่อนที่จะเปิดนะเขาจะต้องค่อยๆเขาเรียกอะไรลดระดับน้ำในนี้ลงให้ให้ระดับน้ำในช่องนี้ มีระดับความสูงเท่ากับน้ำท้ายเขื่อนพอน้ำในช่องนี้ มีระดับความสูงเท่ากับน้ำท้ายเขื่อนปั๊บเขาก็จะเปิดประตูด้านนี้ เปิดประตูด้านนี้เสร็จปั๊บนะครับเปิดประตูนี้เสร็จเรือก็จะออกไป เรือก็จะออกไปนะฮะพอเรือออกไปหมดเรียบร้อยเขาก็จะปิด ปิดประตูนี้ พอปิดประตูนี้เสร็จปั๊บเขาก็จะเติมน้ำให้เต็มขึ้นมาเท่ากับน้ำเหนือเขื่อนให้ระดับเท่ากับน้ำเหนือเขื่อนเพื่อที่จะเอาเรือจาก จากด้านแม่น้ำแควนะเข้ามาอีกนะฮะ และก็จะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยครับสลับกันอยู่อย่างเงี้ยสลับไปสลับมาแล้วใช้เวลารอหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับกว่าที่จะเรือในในช่องกลางนี้จะออกไปแล้วก็เรือด้านนู้นจะเข้ามา เสร็จแล้วก็ปรับน้ำให้สูงขึ้นมาเท่ากับเหนือเขื่อนแล้วก็ปล่อยเรือที่มาจากแม่กลองขึ้นไปแม่น้ำแควพอปล่อยออกไปหมดแล้วก็รับเรือจากแม่น้ำแควลงมาในช่องกลางแล้วก็ปิดประตูลดระดับน้ำปล่อยเรือแม่น้ำแควออกไปแม่กลองก็เป็นอย่างนี้ครับวนเวียนวนเวียน โอเคครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้ว เมื่อก่อนนี้จำได้ เราเคยไปดูการถ่ายเทเรือแบบนี้ที่ชลประทานสามชุกที่เขื่อนสามชุกนะครับ ก็เคยเห็นแบบนี้ลักษณะเดียวกันนี่เลย นะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำแม่กลองนะครับ แต่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก นะ ส่วนตรงข้าม ตรงข้ามก็จะมี นะครับจะมีที่นั่งเล่นมีที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนที่อยู่ในบริเวณนี้นะช่วงเย็นๆขี่มอเตอร์ไซค์มาพักผ่อนขี่จักรยานมามีพระพุทธรูปหลวงพ่อปางอะไรเอ่ยปางประธานพรไหมนะไม่แน่ใจ ครับเขาเรียกหลวงพ่อปางอะไรเอ่ย ถ้าใครใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับปางอะไรเนี่ย ปางประธานพรหรือว่าปางห้ามญาติน่าจะเป็นประธานพรเนาะ เดาๆไว้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่ ที่ตรงที่ อ่าบริเวณลานหญ้า ซึ่งหน้ารูปของ พระเจ้าอยู่หัวรอเก้านะครับ ครู่นะครับสักครู่นะครับเห็นนะครับ ครับบริเวณลานข้างๆที่ทำการประตูน้ำเขื่อนแม่กลองครับก็จะมีลานเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรอะ สนามหญ้าเป็นสวนหย่อมนะครับมีพระบรมอ่ามีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า นะ รูปถ่ายฉายาลักษณ์เนาะโอเคนะครับแล้วก็ รูปปั้นของเจ้าแกะ เจ้าแกะเจ้าแกะนะเจ้าแกะน่ารักนะครับ เจ้าแกะน่ารักเชียวมีลูกด้วยนะครับโอเคเจ้าแกะแห่งเขื่อนแม่กลอง นะครับไปพบโอกาสพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอให้ทุกคนทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ